วยเพคะหญิง
ตอนนี้ข้าพเจ้าเทวิน อยู่ในค่ายผีเสื้อทอง
ขอบใจมากจ้ะ
ที่บินมาตามคำทำนายทายทักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สวยมาก
ที่ได้ช่วยชีวิตข้าพเจ้าเอาไว้
สวยจังเลยจ้ะ
บอกให้ข้าพเจ้าเทวินได้วันบินมาจากที่บุรพา
และแล้วสายตาของพระองค์
จะได้มาเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริง ตอนนี้เราบินมาก็ไกลมากแล้ว บาดแผลก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
ดอกไม้ทำไม
ที่นี่ที่ไหนกันแน่
เยอะเลยนะ
ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมด
มองเห็นเราบรรดา ข้าหลวงครับนี่ เห็นแล้วถึงกับตกใจเลยครับความสวยของเธอไปไหนกันหมด
ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ใครเขาบ่นอะไร
มีทั้งสวย และก็ขี้เหร่ปะปนกันไป แต่ดูแล้วมีสวยอยู่แค่คนเดียว
เก็บเยอะๆเลยสิ
อาจจะมีใครก็ได้ในกลุ่มนี้ ที่เป็นเนื้อคู่ของข้าพเจ้าเทวิน
ตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วยเห็นไหม
หรือว่าจะเป็นอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกเอาไว้ ไม่ได้แล้ว
เร็ว
เดี๋ยวเราต้องหากิ่งไม้เล็กๆฟาดไปที่นางดู นางจะได้หันมาเห็นเราโดยบังเอิญถ้าหากว่าเราเทวินลงไปทั้งๆที่มีคราบผีเสื้อทองแบบนี้ นางต้องตกใจอย่างแน่นอน
โอ้ยช่วยเก็บดอกไม้อย่างเงี้ยนี่นะ
นี่เก็บเยอะแล้วล่ะมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละเราอะ
อะไรเหรอ
เร็วๆสิอากาศร้อนนะ
เพคะรอก่อนเพคะ ช่วยเก็บดอกไม้รู้ป่ะเนี่ยดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลย
มาเลยครับ
เร็วๆสิจ๊ะ
ครับ
ไม่นางข้าหลวง
เพคะ
ดูสิเนี่ย
เอารางวัลครับรางวัลหน้าเวทีครับ
พี่เห็นนะ
หลัง
ไม่เห็น
นะครับจากขอบคุณ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
มอบรางวัลให้กับพระเอกสอนรามของเราครับ หายากครับพี่น้อง
อะไรมาหล่นใส่หญิงเนี่ยดูสิ
ครับ
เลอะไปหมด
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหดอกไม้แถวนี้สวยกว่าคนอีกครับ
เหลือปากดีนะป๊อก
อย่าให้สวยมั่งอะ
พี่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับกับเจ้าของรางวัลครับ
ครับ
มอบกับพระเอกสอนรามแล้วก็ บูของเรา
องค์หญิงเป็นอะไรเพคะ
เรียกหม่อมฉันทำไมเพคะ
แม่นางข้าหลวง ดูสิเนี่ยอะไรมาหล่นใส่หญิงเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีไหม
ดูสิดูสิมีอะไรเปล่า
ก็ไม่มีนะเพคะสงสัยขี้นกตกใส่เพคะ
ขี้นกเหรอ
ไม่มีเพคะเหย่เล่นเพคะ
ทำไมพูดแบบนี้เล่าโอ้ยตลกใช่ไหมคะ
ไม่มีใครหันมาทางนี้เลยดูสิ
เต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่มีได้ยังไง
ไม่มี ไม่มีเพคะไม่มี
หญิงว่ารีบเก็บดอกไม้เถอะจ้ะ
เพคะคะ
ไปเร็ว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 รีบเก็บเร็วเร็วเร็ว
จะได้รีบกลับวังหลวงนะ
ไม่มีใครหันมาทางนี้เลย แต่ต้องไปอีกรอบหนึ่ง
ดอกอะไร
เร็วๆนะ
เราเก็บดอกไหนเนี่ย
เก็บหมดทุกดอกไม่มีที่จะเก็บแล้วเนี่ย
เก็บมันจะเถียงกูอีกนานป่ะจะต่อยกูป่ะตบไหมเพคะ
ไม่หนังค่ะหลวง นี่
อะไรเพคะ
หญิงว่านะที่ต้องมีใครแน่ๆเลยไปดูให้ทั่วซิที่นี่มีใครหรือเปล่า
ไม่ตายแล้ว
ไม่มีใคร
จะมีคนแอบเข้ามาแน่เลยไปดู
ไปดูสิมีใครหรือเปล่า
เห็นแล้วแน่เลย
ดูให้ทั่วเลยนะ
อืมไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นี่ครับอีนี่ไม่เห็นแล้ว
มีหรือเปล่า
ดูให้ทั่วสิ
ไม่มี อ่ะมึงมัวแต่ลอยหน้าลอยตามมึงหาหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่มีมึงมองดีๆสิมันต้องมีสิวะ
เปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าเรา
นี่สิ แม่ตาดีไม่ใช่เหรอทำไมต้องใช้คนสวยด้วยล่ะ
อันแหละ
มีหรือเปล่า
ดูซิมีหรือเปล่ามีใครอยู่หรือเปล่า
เอาละครับ ตายซะเลยครับ โอ้โห
แม่นางไม่ต้องกลัวนะ
ทุกคนหันไปเห็นถึงกับตกใจครับเออ
เนอะ แม่นาง รอข้าพเจ้าก่อน
อ้าวเฮ้ สร้างความตกใจกับทุกคนครับ ร่างเป็นมนุษย์มีปีกเป็นผีเสื้อ ต่างฝ่ายต่างตกอกตกใจครับหนีกันไปคนละทิศคนละทางเลยครับเออ คนวิ่งได้กับคน บินได้จะหนีกันพ้นได้อย่างไรครับพี่น้องชมการแสดงกันต่อนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวก่อน
หายกันไปหมดครับ
เห็นไหมตัวอะไรก็ไม่รู้
หารู้ไหมว่าพระองค์เทวินอยู่ข้างหลังแล้ว
ตัวใหญ่มากมีปีกด้วยอ่ะ
ใช่ไหมคะน่ากลัวตัวใหญ่
นี่ เอาครับ
รูปร่างเหมือนมนุษย์นะ
แล้วแล้ว
แต่ว่ามันมีปีก
ผีเสื้อมีปีกก็ปีกห่อหุ้ม
จะตายอยู่แล้ว
เออไปเอ้ย เฮ้ย
หลวง
อ่ะ
เกี่ยวไว้แล้ว
ช่วยทีสิ
เรียบร้อย
องค์หญิงองค์หญิงขี่ผีเสื้อ
เออผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ผีเสื้อขี่องค์หญิง
เออ
ไม่ใช่ทำไมดีเนี่ย
เอาออกไปที เอาออกไปที
มันกลัว
มันจะกัดหญิงไหมเนี่ย
โอ้ยนั่นน่ะสิไหมคะ
เออ
เนี่ย
เอาออกมา
เฮ้ย
อย่ายุ่งได้ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้ เอาออกมา
ไม่ได้เลยนี่
เร็วๆสิ
เอาออกมา
ก่อนนางเอกอยู่บอกว่าอย่ายุ่งไง
กอดฉันก็ได้
โอ้โห
เออ
ออกมา
ตามใจแล้วกัน
เฮ้ย
เป็นอะไรคะหลวง เป็นยังไงมั่ง
ตามใจตามใจ
พี่แบงค์
ทำไมฮะ
มันเหม็นอะไรเนี่ย เหม็นมากด้วยอ่ะ
แสดงว่าเหม็นถุงเท้าเลย
เปล่าเหม็นมือหนูเนี่ย ไปจับอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยโอ้
มือตัวเองยังไม่รู้อีก
เหม็นสาบมาก
เดี๋ยวนี้เปรี้ยวขึ้นเยอะน่ะ
แต่งตัวเปรี้ยวดิ
กินตัว กินโตยิ่งเปรี้ยว
แหมคนมันแตกเนื้อสาวก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องมายุ่งเลย
ตัวอะไรเนี่ย
แหม น่าอิจฉาหญิงจัง ถ้าเกิดผีเสื้อมาขี่แล้วก็ เราเนี้ยคงมีความสุขไม่น้อย ถ้าผีเสื้อมาขี่แล้วก็เราเนี้ยจะบินไปบินไปบินไป ให้ไกลแสนไกล เลย เออ ลองจีบฉันบ้างไหมล่ะสลาม
ทำไมเหรอ
จะบอกว่าโอ้โห สวรรค์ไปจริงๆนะจ๊ะ
นี่ปีนี้โตขึ้นเยอะตอแหลเต็มตัวเลยครับ
ก็แล้วแต่ เอาเปล่า
รูปร่างก็ภาพลงตา นี่ขอบคุณมากเลย
นี่ไปคุยได้ยังไงไม่กลัวหรือไงฮะ
อุ้ยหล่อซะขนาดนี้ใครไม่เอาก็บ้าแล้ว เอาอ่ะ
ไม่หรอกขอบคุณมากเลยนะขอบคุณในความหวังดีนะ
เอา ฟรีนะ
นี่ให้ข้าวสารด้วยยังไม่เอาเลย
จ้าไม่เอาก็ไม่ต้องเอาเดี๋ยวเสียดายล่ะ
แม่นางไม่ต้องกลัวข้าพเจ้าหรอก ข้าพเจ้าเองที่นามว่าเทวิน เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อเพียงเทวาแห่งแผ่นดินโยนก
เทวิน นี่อยู่ได้เฉยบ้างได้ไหม
ว่ามันหล่อ
ที่ข้าพเจ้ามีคราบผีเสื้อทองมาสวมใส่อยู่แบบนี้ เหตุก็เพราะว่า เสด็จพ่อพิเทวา ได้สละราชบัลลังก์หลวง ให้กับข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นปกครองแผ่นดินโยนก แต่ว่าเทวันผู้เป็นน้องไม่พอใจ คิดก่อการกบฏ ทำร้ายเสด็จพ่อ ทำร้ายข้าพเจ้าเทวิน ทำเสด็จพ่อน้องสาวอินทิรา และก็เสด็จแม่ต้องพลัดพรากแยกย้ายจากกันไป จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ข้าพเจ้าเทวินนี้ ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ ข้าพเจ้ารู้เพียงแต่ว่า ข้าพเจ้าเทวิน ได้รับบาดเจ็บ แล้วหลบหนีเข้าไปในถ้ำอาถรรพ์แห่งหนึ่ง
ทำอาถรรพ์
เรานี้ไม่มี ทางออกจึงคิดที่จะฆ่าตัวตาย แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ช่วยชีวิตข้าพเจ้าเทวินเอาไว้ ด้วยการที่มอบคราบผีเสื้อทอง ให้ข้าพเจ้าได้สวมใส่ และบอกให้ข้าพเจ้าเทวินนี้บินมาทางทิศบุรพา จะได้มาเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริง ตอนนี้เราเทวินบินมาเข้าไกลแล้ว บาดแผล ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยแม่นาง ถ้าหากว่าแม่นาง จะใจดีมีเมตตา กรุณา ให้ข้าพเจ้าเทวิน ได้พักรักษาตัวอยู่ที่นี่ สักระยะหนึ่ง แม่นางจะรังเกียจข้าพเจ้าหรือเปล่า
เทวิน ถ้าสิ่งที่เธอพูด มันคือความจริง ก็ได้จ้ะ หญิงจะยอมให้เธอรักษาตัวอยู่ที่นี่ แต่เธอต้องสัญญากับหญิงก่อนนะ
สัญญาอะไรเหรอจ๊ะ
ถ้าเธอหายดีแล้ว เธอต้องพาหญิง บินขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยนะ
ได้สิ เรื่องแค่นี้เองไม่เห็นจะลำบากเลยแต่ว่าขอให้หายดีก่อนนะเฮ้ย